สวัสดีครับผมเหี่ยว Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยด์ตรงรุ่นกับรถมิตซูบิชิมิราจนะครับปี 2013 ครับวันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนจอขนาด 9 นิ้วครับแรม 2 ROM แรม 4 ROM 6 4 CPU 8 core ครับแบรนด์ของเซราโก้ครับซึ่งหน้ากากชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่ครับสวยงามลงตัวมากๆครับแล้วมีการนะครับขยับขึ้นมาครับเพื่อให้การมองดูชัดเจนมากๆครับไฟฉุกเฉินอยู่ในตำแหน่งเดิมเป๊ะเลยนะครับวันนี้ลูกค้าติดกล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับโอ้ของ Android ครับชัดมากๆเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือ6โมงเย็นนะครับดูความชัดนะครับชัดมากๆครับแล้วกินมุมกว้างจริงๆนะครับรวมถึงครับลูกค้าก็ใส่กล้องมองถอยหลังด้วยนะครับตรงนี้นะครับ เช่นกันนะครับชัดจริงๆอันนี้คือกล้องเป็นกล้อง AHD ชัดมากๆเลยนะครับ แน่นอนครับกับภาคขยายนะครับที่เป็นระบบของเสียงนะครับที่เป็น DSP นะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับตัวนี้ครับสามารถปรับแต่งเสียงด้วยปลายนิ้วสัมผัสได้เลยนะครับแล้วก็เลือกฟังก์ชันครับระบบเสียง DSP ได้เต็มๆนะครับกับตัวนี้นะครับรวมถึงครับสามารถนะครับที่จะเล่นนะครับ YouTube นะครับ ชัดมากครับรวมแล้วก็ครับสามารถมีเล่นครับ USB ได้2ช่องเล่นนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับสามารถที่จะเล่นบลูทูธเพลงและบลูทูธโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้มีไมค์เลยครับเวลาพูดโทรศัพท์ไม่ต้องยกหูนะครับใช้กับตัวนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงครับกับการที่เราจะเล่นนะครับดิจิตอลทีวี Netflix ก็ได้ครับ Netflix ก็ได้ครับแล้วก็ Google Map หรือแผนที่ได้ครบเช่นกันนะครับ มาเร็วมาแรงมากๆครับพิมพ์ว่าไปกรุงเทพนะครับโอ้โหนะครับ ไปสวนจิตรลดาดู <laughs> นะครับ ปึ๊บมาถึงเลยครับเร็วมากๆนะครับ1ชั่วโมง30นาทีไปถึงสวนจิตรลดาโอ้โหครับเยี่ยมมากๆครับตัวนี้ <laughs> นะครับรวมถึงนะครับกับการที่เราจะเล่นดิจิตอลทีวีครับหรือว่าทีวีออนไลน์นะครับได้เช่นกันนะครับ นะครับ เรื่องทีวีครับทีวีนี่เราโหลดไปให้ลูกค้าเยอะมากครับแล้วก็เล่นง่ายด้วยช่องไหนก็ได้กดปั๊บมาปุ๊บเลยอันนี้คือไทยรัฐทีวีนะครับกดปั๊บมาปุ๊บเลยนะครับเล่นง่ายมากๆครับแล้วก็รวมถึงครับสามารถแบ่ง2หน้าจอได้นะครับแบ่ง2หน้าจอได้นะครับ เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะแบบไหนนะครับ โอ้โหครับเยี่ยมมากๆครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่ต้องการเราก็ปัดทิ้งไปได้เลยนะครับปัดทิ้งแบบซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับตรงนี้ครับสำหรับท่านที่ใช้รถมิตซูบิชิมิราจนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นจอดาวเกตได้เลยครับสามารถทักทายมาคุยกันอยู่ได้ทุกวันครับที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรียินดีต้อนรับนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ